มากันที่อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะของทางช่อง 3 เนื่องในโอกาสครบรอบ 45 ปีนะคะสำหรับเบื้องหลังการถ่ายทำสติกเกอร์ไลน์ค่ะ โดยวันนี้ที่นำมาให้ชมกันนะคะเป็น character ของ คู่ขวัญจากสุภาพบุรุษจุฑาเทพตอนคุณชายรณพีนะคะ เจมมาและมิ้นท์ชาลิดาค่ะกว่าจะได้ชม character ต่างๆเนี่ยทั้งคู่ต้องพยายามกันขนาดไหน แต่ละคนได้รับบทบาทหรือว่า character ที่จะต้องถ่ายทอดผ่านสติกเกอร์ไลน์เป็น character อะไรไปฟังเสียงของทั้งคู่กันเลยค่ะ
ของผมก็จะเป็น character ที่ Hi ครับผมก็จะเป็นการทักทายนะครับ สมมติใครอยากจะทักทายกับเพื่อนก็สามารถกดตัวหน้าผม แล้วก็ส่งไปหาเพื่อนได้ครับ เป็นครั้งแรกที่ผมถ่ายลายสติกเกอร์แล้วก็ที่เป็นหน้าของเราแบบจริง ๆ แล้วก็ไปอยู่ในลายสติกเกอร์เห็นเขาตอนนี้เขามีกันเยอะครับ เราก็ดีใจที่เราก็มีบ้างละครับผม
ดีใจมากได้มีลายเป็นหน้าของตัวเองเราด้วย <laughs> ของมินได้ท่าอุสค่ะ อุสอย่างเงี้ยอุสก็ติดตามได้นะคะทาง Official Line ของช่อง 3 นะคะ ก็ได้โหลดกันครบรอบ 45 ปีของช่อง 3 จัดให้ค่ะ
นอกจากเจมมาและมิ้นท์ชลิดาแล้วนะคะ ก็ยังมีพระนางช่อง 3 อีก 14 คนนะคะ ที่มาร่วมถ่ายทอด character ต่างๆ ในสติกเกอร์ไลน์ครั้งนี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ เตรียมตัวโหลดกันได้ตั้งแต่วันที่ 3 มีนาคม ถึงวันที่ 4 เมษายนนะคะ มีเวลาโหลด 1 เดือนค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถอัปเดตข้อมูลแบบพิเศษสุดๆนะคะ ผ่านทาง Official Line นะคะของทางช่อง 3 ได้อีกด้วยนะคะ เตรียมตัวกันได้ค่ะ วันที่ 3 มีนาคมนี้ก็จะเริ่มโหลดกันได้แล้วค่ะ